สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะเช้านี้ก็ส่งสินค้าให้ลูกค้าทางจังหวัดอุบลราชธานีเด้อค่ะ ทั้งสองท่านเลยเด้อค่ะ กล่องแรกก็เป็นไม้เก็บเขาไม้เก็บลายหรือไม้เก็บตะกอค่ะ ลูกค้าค่ะทางจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นสั่งเด้อจ้าส่วนอีกกล่องหนึ่ง ก็เป็นฟืม12โหลบ47เส้นจ้าฟืม2ตะกอค่ะ ส่งให้เด้อค่ะ มาพร้อมกันค่ะบ่ได้นัดหมาย ลูกค้าทางจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ทั้งสองท่านเลยเด้อค่ะ ขอกราบขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ ทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ ที่อุดหนุนร้านแม่บุญหลายฟืมทองค่ะสำหรับฟืมทอผ้าอุปกรณ์ทอผ้าค่ะ มีสินค้าพร้อมส่ง กะลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายฟืมทองมาได้เด้อค่ะ มักอันใด สนใจสินค้าตัวใดก็ทักสอบ